บทที่ 70 บทอวสาน ทูลหัวของแม่ เสียงรำพันราวจะขาดใจ ดังแผ่วเบา จากร่างที่คุ้มงออยู่ กับคนเจ็บผู้นอนไม่ไหวติงบนพรมตรงหน้า น้ำตาเหือดแห้ง ด้วยหลั่งไหลมาเกือบ7 วันแล้ว ดวงตาคู่นั้นจึงบอบช้ำบวมแดงเป่ง น่าเวทนายิ่งนัก เสียงรำพันต่อไปอีกว่า ลูกเอ๋ย ลืมตาสักนิดเป็นไร ให้แม่ชื่นใจบ้างเถิด ข้าวน้ำหาได้ล่วงพ้นลำคอของเจ้าไปไม่ ทูลหัว อย่าทิ้งแม่ไปเลยลูกรัก แม่จะขาดเสียให้ได้ สิ้นใจแล้วแม่จะทำฉันใดเล่า ทิศยา อาท่าน เสียงเรียกข้างตัว คนพูดขยับร่างอ้วนท้วนของนางเข้าใกล้คนเจ็บ ดวงตาทั้งคู่อยู่ในลักษณะเดียวกับร่างที่งองุมอยู่ข้างๆ แดงช้ำด้วยอาการของคนที่ผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก อาหารเทียบสำรับนานแล้วอาท่าน กินอะไรบ้างเถิด เมื่อเช้าก็ได้เพียงน้ำข้าวถ้วยเดียว นี่จนบ่ายคล้อยช่วยเป็นอะไรไปอีกคนจะลำบาก ใบหน้าซูบซีดอันประกอบด้วยดวงตาลึกโหล ค่อยๆเบือนมาหาผู้สนทนา ส่ายหน้าช้าๆ ตอบแทบไม่มีเสียงว่า กุณฑิ อากินอะไรไม่ลงหรอกหลาน ดูเถิด แม่คุณของแม่ตั้งแต่เป็นลมล้มฟาดหน้ากองไฟแล้ว ก็หาได้รู้สึกตัวอีกต่อไปไม่ นอนหลับตาไม่รู้สึกสติสมประดี หากไม่มีลมหายใจ ก็เหมือนคนตายแล้วนี่เอง อาเฝ้าแต่เรียกชื่อเขย่าตัวก็แล้ว ลูกไม่ตอบสนองให้ชื่นใจสักคำ หลับตานิ่ง7 วันแล้วกุณฑิ มดหมอในอนุราชปุระก็พากันส่ายหน้าหมดหวัง ไม่สามารถเยียวยาได้อีกต่อไป อาเพียงแต่เฝ้าสวดมนต์ภาวนาขอพระคุณขอคุณพระช่วยด้วยเถิด ทรมานใจนัก ไหน จะเหตุร้ายของราเชนทราพ่อคุณของอา แล้วมาลูกนอนนิ่งไม่ไหวติง เป็นหุ่นปราศจากความรู้สึกเช่นนี้ กุณฑิ มารตี นางกุณฑีร้องเอะอะ เมื่อร่างนั้นฟุบลงกับพื้นห้อง นางมารตีคลานปราดเข้ามาใกล้ๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม ขณะช้อนศีรษะของนายขึ้นวางบนตัก โรยยาผงที่จมูกไปมา นางนารินีจึงรู้สึกตัวอีกครั้ง ความทุกข์ที่ผ่านมาชั่วระยะเวลา7 วัน ได้เปลี่ยนสภาพของนาง จนผิดตา กระดูกที่โหนกแก้มและซอกคอ อีกทั้งข้อศอกข้อมือ ปูดโปน ดูน่าเวทนานัก คูรุผู้นั่งอยู่ไม่ไกล เบือนหน้าไปเสียทางหนึ่ง เครื่องแบบนักรบไม่ปรากฏบนร่าง เหลือแต่เพียงผ้าโทตีและมีดดาบเล่มเดียว เช่นชาวบ้านทั่วไป น้ำตาลูกผู้ชาย เอ่อแล้วแห้งเสียก่อนจะไหลเช่นสตรี เบือนหน้ากลับมาอีกครั้ง จึงเห็นภรรยาก้มหน้าร้องไห้อยู่แทบเท้าคนเจ็บ ซึ่งดูเหมือนโครงกระดูกมากกว่าจะเป็นคนมีชีวิต ผิวกายที่เคยนวลเนียนเผื่อสี ความงามจืดจาง เงากระดูกปรากฏพ้นผิวหนังทั่วไป ดวงตาที่เคยงามระยับปิดสนิทเหมือนคนอยู่ในนิทรา เม้มริมฝีปากที่อิ่มเอิบก็สงบนิ่ง ปราศจากเลือดฝาด แก้มขาว ซีด ตอบลงผิดตา ผมดำสนิทนั้นกระจายอยู่เบื้องหลัง เสียงนางมารตีร่ำไห้อยู่อีกขณะหนึ่ง จึงเงยหน้าขึ้น กุณฑีนั่นเองที่ขยับเข้าใกล้กระซิบถามขึ้นว่า กุรุ จะได้ข่าวอะไรบ้างไหม จากวังหลวงหรือแม่นาง กุรุถามซ้ำ ใช่ ข้าพเจ้าทราบเพียงว่า สมเด็จพระชนนีทรงนิมนต์พระสังฆราชมาเทศนาธรรมะแก่พระเจ้าโมคคัลลานะอยู่หลายเพลา บัดนี้กษัตริย์พระองค์ใหม่ดูจะรู้สึกพระองค์แล้ว นายพลมิการะผู้คุมอำนาจทางทหารได้กำหนดพระราชพิธีอภิเษกสมรส พระนางศรีเทวีและพระเจ้าโมคคัลลานะเรียบร้อย เห็นว่ากราบบังคมทูลให้สร้างพระตำหนักใหม่ในอนุราชปุระ ระหว่างการก่อสร้างให้เสด็จแปรพระราชฐานไปที่สิคีริยาชั่วคราว นี่ท่านและจะทรงบริหารราชการแผ่นดินจากที่นั่น จนกว่าพระราชวังใหม่ณอนุราชปุระจะแล้วเสร็จ ข้าพเจ้าได้ข่าวว่านายพลมิการะมีอำนาจเต็มมือ ครูรู้ตอบเศร้าๆก่อนจะกล่าวต่อไปว่า นายข้าพเจ้าต้องรับเคราะห์อย่างที่ใครก็ช่วยไม่ได้ ข้าพเจ้ายังดีใจอยู่นิดเดียวที่ไอ้มาค้าน้อยถูกเผาทั้งเป็น มันจะได้รู้สึกเจ็บปวด โอ้ แม่นางท่าน หัวหน้าราชสกุลอื่นนั้น ดิ้นรนทุรนทุราย ไฟท่วมกาย แต่นายของข้าพเจ้าสงบนิ่งนัก ประหลาดแท้ จนมอดไหม้ คนพูดสะอึก น้ำตาคลออีกครั้ง ริมฝีปากสั่นระริก คนฟังสะอื้นติดๆกันขึ้นมา ข้าเองก็นึกไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นนั้น เสียงที่ล่วงพ้นริมฝีปากนางกุณฑิเจือสะอื้นก่อนจะกล่าวเชิงรำพันต่อไปว่า เมื่อสิ้นพระสุรเสียงพระเจ้าโมคคัลลานะ ข้าคิดว่าตัวเองเป็นลม กายเบาหวิว หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น แต่อะไรก็ไม่ลายเท่าภาพของเพื่อนข้า น่าเวทนานัก โธ่เอ๋ย นางกลิ้งเกือบกับพื้นดิน แทบเท้าท่านราเชนทรา แทบไม่เป็นผู้เป็นคน กูรุเม้มริมฝีปากแน่นสนิท ชำเลืองมองร่างที่ไม่ไหวติง พึมพำว่า ข้าพเจ้าถูกตีด้วยด้ามหอกที่กลางหลัง เมื่อทหารมุรุนทะพันธนาการนายท่าน ใช่แต่เท่านั้น มันยังฟาดเข้าที่ท้ายทอย ล้มลงเมื่อไรไม่รู้ตัว ดาบกระเด็นจากมือ เพราะหานจะเข้าไปหานายท่าน ฟื้นขึ้นมาอีกที มีคนราดน้ำจนโชก ถลันไปที่กองไฟ จึงเห็นผู้คนพากันถอยหนี กลิ่นเนื้อไหม้คราคลุ้ง แม่นางทิศยาหายไปข้างไหนก็หารู้ไม่ นางหมดสติไปเสียแล้ว ข้ากับมารตีและอาท่านช่วยกันพากลับไปที่หอพักหรอก กุณเอาใหม่นะ นางหมดสติไปเสียแล้ว ข้ากับมารตีและอาท่านช่วยกันพากลับที่พักหรอก คุรุ กุณฑีตอบ แต่นางก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย จนบัดนี้แหละ แม่นางท่านไม่ได้กลับบ้านช่องมาหลายเพลากระมัง บุรุษหนุ่มใหญ่ถาม ใบหน้าแดงก่ำ แม้จะไม่ปรากฏน้ำตาก็ตาม ช่างเถิด สามีและลูกข้า มีผู้คนทาสาทาสีมากมายช่วยดูแล ข้าจะยังไม่กลับบ้านหรอก จนกว่าทิศยาจะรู้สึกตัว ท้ายประโยคนั้นแผ่วเบา คนพูดมีอาการคล้ายไม่แน่ใจตนเองมากกว่า หมอหลวง แม้หมอเวทมนต์คาถา ผีเจ้าเข้าสิงก็พากันวางมือ ข้ากลุ้มหนัก จะทำอย่างไรกันดีเล่า เสียงครางเบาๆ มาจากร่างเจ้าของบ้าน ซึ่งฟื้นคืนสติได้ นางกุณฑิปราดเข้าไปหา แล้วฉวยจอกน้ำสีเงิน สลักลายงามมาถือไว้ กล่าวเบาๆว่า อาท่าน ดื่มน้ำสักนิดเถิด นี่ยาบำรุงหัวใจ แม่หมอให้ไว้ ด้วยเป็นห่วง หวังว่าอาท่านจะพลอยเจ็บไข้ไปอีกคน อุ๊ย หวังว่าพะสัน เอาใหม่นะ แม่หมอให้ไว้ ด้วยเป็นห่วงว่าอาท่านจะพลอยเจ็บไข้ไปอีกคน สตรีชราผู้ถูกความทุกข์แสนสาหัสครอบคลุมจิตใจ ส่ายหน้าเบาๆ พยายามชันกายลุกขึ้น พยุงร่างกลับไปพับเพียบข้างคนเจ็บ สองมือลูบไล้ต้นแขนที่วางทอดข้างกาย อันไม่ไหวติง พึมพำออกไปว่า ทิศยาลูกรัก เจ้าเพียรมาหาแม่เพียงในความฝันนั้นหาพอไม่ ลูกเอ๋ย จงลืมตาเถิด สิ้นสติสมปดีเช่นนี้ แม่จะทนไม่ไหวอยู่แล้ว อาท่าน กุณฑิขยับเข้าใกล้ยิ่งขึ้น ข้าฟังไม่ถนัดนัก อาท่านว่าทิศยามาเข้าฝันกันนั้นหรือ ใบหน้าซูบซีดของนางนารินีเบือนมาช้าๆ พยักหน้ารับ ตอบแทบไม่เป็นเสียงว่า ทิศยามาหาอาทุกคืนแหละหลาน บางครั้งก็มาในความฝัน และบางครั้งก็มานั่งข้างๆ ยามที่อาเจริญสมาธิปฏิบัติ เสียงสะอื้นติดๆกันเมื่อกล่าวจบ นิมิตที่ปรากฏแก่อาท่านนั้นเป็นเช่นไรเล่า กุณฑิซักไซ นางนารินียกชายผ้าคลุมกายขึ้นเช็ดน้ำตาที่ซึมออกมาแต่เพียงเบาๆ ไหล่ทั้งคู่กรุบเข้าหากันเมื่อตอบว่า ทิศยาหรือหลาน นางมาหาอาด้วยเครื่องแต่งกายงดงามนัก งามกว่าที่เคยตกแต่งยามรับราชการในวังหลวงหลายเท่า ดูนางสมบูรณ์ อิ่มเอิบดี แต่อาเพียรถามก็หามีคำตอบไม่ หลานเอ่ย นางเฝ้าแต่เข้ามากอดจูบแล้วเลือนหายไป แม้ในนิมิตขณะอาเจริญสมาธิปฏิบัติ นางก็มานั่งพัดวีให้ เมื่อวันนั้นคืนที่แล้วลมแรงนัก กุณฑิเทียนสมาธิดับ นางก็จุดให้กับมือ อาร้อนใจจนลืมตาขึ้น ก็ไม่ปรากฏภาพของนางอีกเลย มีแต่ร่างกายที่นอนหายใจ หากไร้สติเช่นที่เห็นนี้แหละ กุณฑิเอ๋ย หัวใจอาจะขาดเสียแล้ว อาท่าน ผู้อ่อนวัยกว่าถอนใจยาว ยังมีสิ่งใดที่ทิศยาปรารถนาอีกหรือไม่หนอ นางจึงแวะมาพบมาหาอาท่าน เจ้าพูดอะไรเช่นนั้นกุณฑิ หมายถึงว่า นาง เจ้าของบ้านหน้าตึง อาท่าน กุณฑิกราบลงกับพื้น อภัยข้าด้วยเถิด แต่ข้าก็เพิ่งจะฉุกคิดขึ้นได้ ว่าเมื่อก่อนที่ท่านราเชนทราจะถูกผลักเข้ากองไฟนั้น คนทั้งสองได้พร่ำรำพันถึงคำอธิษฐานณโคนโพศักดิ์สิทธิ์แห่งอนุราชปุระ ข้าอยู่ไม่ห่างนางทิศยาตอนนั้น ด้วยทันที่จะถลั่นตามไปภายหลัง นางสะบัดมือหลุด อาท่านไม่คิดบ้างหรือว่าพระศรีมหาโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์นั้นจะยังคง กุณฑิ นางนารินีเปลี่ยนจากอาการซึมเหม่อลอยเป็นว่องไวฉับพลัน ขยับผ้าคลุมศีรษะมิดชิดเอ่ยว่า ได้การแล้วหลาน แม่คุณของแม่ บางทีที่หลานกล่าวอาจจะเป็นจริงไปได้ ทิศยาเคยเล่าให้อาฟังว่าได้อธิษฐานร่วมกับราเชนทราณที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น บางทีเทพยดาฟ้าดินจะบันดาลให้หลานคิดได้คิด บางทีทิศยาอาจบอกอาก็เป็นได้ แม่คุณของแม่ ลูกรัก คนพูดหันไปกอดร่างไร้สตินั้น จูบซ้ำที่แก้มขาวซีดรำพันว่า ไปกับแม่เถิดลูก แม่จะเข้าหาม แม่จะให้เขาหามเจ้าไปที่โคนพระศรีมหาโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งอนุราชปุระ แล้วเจ้าก็จะฟื้นคืนสติเป็นปกติดังเดิม มารตี กุรุ นางจันทร เจ้ามาช่วยกันหน่อยเถิด ร่างผอมบางของนางนารินีเซถลาเมื่อลุกขึ้น กุณฑิเข้าประคองกระซิบเตือนว่า ใจเย็นๆเถิดอาท่าน ไม่ได้อาหารมาหลายวัน ร่างกายของอาท่านเปลี้ยเพลียนัก อย่าเพิ่งหักโหมใจกาย ปล่อยให้ข้าจัดการเถิด มารตี ผู้พูดหันมาหาอดีตนางทาสีผู้ซื่อสัตย์สั่งการว่า เจ้าประคองอานารินีไว้ คอยดูแลให้เดินเหินดีๆนะ อย่าให้ล้มลงได้ ข้าจะบงการให้คนในบ้านหามทิศยาตามไปเดี๋ยวนี้ บรรดาทาสีและทาสาในบ้าน ต่างพากันโกลาหลเมื่อทราบเรื่อง แคร่หามคนเจ็บชั่วคราวถูกจัดขึ้นอย่างรีบด่วน กุณฑิห่อหุ้มร่างอันไร้สติของเพื่อนรักด้วยท่าทีว่องไว ยังโปะผ้าห่มอีกชั้น แล้วนางจึงเดินช้าๆเคียงคานหามออกจากบ้านพักโดยไม่รอช้า นางนารินีผู้เดินหน้าเฝ้าแต่เหลียวหลังหันมามองด้วยความเป็นห่วงเป็นใย อาการที่ก้าวเดินไม่มั่นคง นางมารตีประคองพาเดินอย่างระมัดระวังเต็มที่ กระทั่งล่วงเข้าบริเวณโพการะอันเป็นกำแพงศิลาแลงสูงท่วมหัว ประตูทางเข้าสู่ลานโพนั้นงดงามยิ่งด้วยฝีมือช่างสลักและสกัดศิลาแห่งสิงหลายุคนั้น สายลมเย็นพัดเอื่อยๆกระทบผิวกายพอรู้สึก ทั่วบริเวณลานโพธิการะเงียบสงบ ปรากฏผู้ทำสมาธิปฏิบัติเพียงสองสามคน ด้วยเป็นเวลาใกล้พลบค่ำเต็มทีนั่นเอง ท้องฟ้าเป็นสีคราม ดวงอาทิตย์เจียนลับขอบฟ้าก็จริง หากแสงสีชมพูอมส้มจัดยังทาบฉาดฉาน ฝูงนกกาบินกับรังเจ้แจ้วอยู่เบื้องบนขึ้นไป นางนารินีงกเงินสั่งให้วางแคร่ที่หามคนเจ็บลงจนชิดแท่นศิลาบูชา แหงนหน้าขึ้นมองกิ่งโพร่มครึมพึมพำว่า ขอเทพยดาผู้รักษาพระศรีมหาโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งอนุราชปุระ ได้โปรดช่วยธิดาของข้าพเจ้าด้วยเถิด นางทิศยาผู้บริสุทธิ์สะอาด ทั้งกาย ใจ นางผู้ไม่เคยก่อบาปกรรมให้ร้ายผู้ใดชั่วชีวิต นางผู้เจริญสมาธิ ปัญญา รักษาศีลบริสุทธิ์โดยสม่ำเสมอ มีศีลและธรรมะครบถ้วน ชนิดยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน โปรดเถิดเจ้าข้า อาท่าน กุณฑีร้องเต็มเสียง ทิศยา อาท่าน ดวงตาทุกคู่แลจับอยู่ณจุดเดียวกันคือ ใบหน้าคมเจ็บ ความขาวซีดนั้นหาได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดไม่ หากที่ปรากฏเป็นอัศจรรย์ยิ่งนักก็คือ มุมปากที่สงบราบเรียบมาหลายเพลานั้น มีรอยยิ้มแย้มอันไม่เคยปรากฏมาก่อน รอยยิ้มนั้นจุดที่มุมปาก สายลมเบื้องบนกระโชกแรงฉับพลัน กุณฑีแหงนหน้าขึ้นมองอย่างไม่ตั้งใจนัก แล้วจึงเห็นใบโพเขียวสดใบหนึ่ง ลอยละลิ้วลงสู่เบื้องล่าง ใบโพนั้นราวจะมีชีวิตก็ว่าได้ ด้วยเจาะจงที่จะลอยลงตัวพอดิบพอดี เพื่อตกลงบนทรวงอกคนเจ็บ ก้านใบเขียวจัด พอๆกับตัวใบ อันปราศจากรอยมลทินด่างดวงทั้งมวล หันปลายแหลมสู่เบื้องศีรษะของเจ้าของร่าง กุณฑีนั่นเองที่ได้สติก่อนเพื่อน มองหน้าคนเจ็บ แล้วทาบมือ ลงเบื้องซ้ายของทรวงอก ฉับพลัน แล้วก็นิ่งตะลึง ปล่อยให้น้ำตาไหลพราก ณที่นั้นเอง ริมฝีปากของนางขมุบขมิบ ก่อนจะกล่าวว่า ทิศยาเพื่อนข้า เจ้ารอความตาย ชะลอจนกระทั่งได้มาสัมผัส ลานโพธิการะเป็นวาระสุดท้าย อย่างนี้เองดอกหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ดูจะรับรู้คำอธิษฐานอันยิ่งใหญ่ของเจ้าและราเชนทรา ใบโพนั้นจึงหลุดจาก ใบโพนั้นจึงหลุดจากกิ่งทั้งที่ยังเขียวสด ทิศยาเอ๋ย เจ้าผู้ประกอบการบุญกุศล รักษาศีลสมาธิโดยสม่ำเสมอ ขอคำอธิษฐานของเจ้า และราเชนทราจงสำฤทธิ์ผลเถิด จะอีกกี่ภพ กี่ชาติ กี่ร้อย กี่พันปีก็ตาม แสงอาทิตย์ลำสุดท้ายลับขอบฟ้า ลมพัดจัดขึ้น เสียงใบโพธิ์กระทบกันเกรียวกราว ยามลมกระโชกแรงเป็นระยะ พาให้ใบที่ถึงวาระร่วงหล่น ปลิวละลิ้วลงสู่ลานโพธิการะ เบื้องล่างเป็นทิวแถว ใบไม้สีเหลืองจัด อมน้ำตาลนวลเหล่านั้น ดูจะโปรยปรายอยู่ทั่วร่างที่นอนเหยียดยาว ไม่ไหวติง บนแคร่หาม ดั่งจะนัดกันไว้ เสียงร่ำไห้ดังแผ่วๆเป็นระยะ ชวนให้วังเวงใจนัก ท้องฟ้าสีครามจัด เริ่มเรืองรองด้วยแสงจันทร์ทางด้านขอบฟ้าโน้น ณ ลานโพธิการะ บัดนี้เกลื่อนกลาดไปด้วยใบไม้แห้ง เงาคนตะคุ่มตะคุ่ม ปรากฏเป็นทิวแถว ด้วยใกล้เวลาสักการะยามค่ำนั่นเอง ร่างที่ฟุบอยู่ข้างศพ พลันรู้สึกตัว ใบหน้าหมองเศร้า แปดเปื้อนด้วยคราบน้ำตาเงยขึ้น ดวงตาช้ำบวมทั้งคู่ จับจ้องที่ใบหน้าอันขาวซีดของคนตาย ปากบางสั่นระริกขณะพึมพำว่า ทิศยาเพื่อนรัก สิคีริยาเจียนสลาย แต่เจ้าก็ด่วนจากไปเสียก่อน ไม่ทันได้ร้อยถ้อยคำอาลัย ไม่ทันได้ร้อยถ้อยคำอาลัยสวรรค์บนพื้นพิภพ ดังที่เจ้าได้พรรณนาความงามไว้ น่าอัศจรรย์นัก หากพระศรีมหาโพธิ์จักเป็นพยานคำอธิษฐานของเจ้าและคนรัก อีกทั้งประวัติอันมหัศจรรย์แห่งชีวิตผู้คน ผู้ที่เกี่ยวข้องอีกต่อไปนับร้อย นับพันปี พุทธศาสนาและต้นโพธิ์แห่งอนุราชปุระจักเป็นศรีแก่แผ่นดินสิงหลาตลอดไปเช่นกัน ด้วยเจตนาดีและบริสุทธิ์ อีกศีลธรรมย่อมปกป้องสิ่งเหล่านี้ให้คงทนถาวร ไปสู่สุคติเถิด เพื่อนรักของข้าเอ๋ย จะกี่ร้อยกี่พันปีก็ตาม ข้ามั่นใจนักว่าเจ้าและราเชนทราจักหวนกลับมาครองความสุขบนแผ่นดินสิงหลา และสร้างสมบุญกุศลเพื่อแสวงหาความหลุดพ้น สมดังคำอธิษฐานเป็นแน่แท้ ลมพัดกระโชกแรงอย่างไม่มีวี่แววมาก่อน ใบโพเขียวจัด ลอยละลิ้วลงสู่เบื้องล่าง แล้วสงบนิ่งณลานหิน ตรงหน้านางกุณฑีนั่นเอง จบบริบูรณ์